มาร้านไทยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นุ้ยวันนี้ผักลง เยอะเลยค่ะ ดูค่ะ มีมะระ มะละกอ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะเขือ อุ้ยมีมะขามป้อมน้ำ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ถั่วฝักยาว ดูค่ะ ที่ในบักมีพร้อม ถั่วพูก็มี นี่คือของแห้งนะคะ น้ำปลาค่ะ โอ้ยมีน้ำปลาร้าด้วยนี่ค่ะ ปลาร้า3 ขวด สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้เราไปร้านไทยมานะคะ อันนี้ไม่ได้เอามาอวดมาอ้างนะคะ คือนานๆเราจะไปทีนะคะ แล้วก็ แต่ คือแค่จะมารีวิวให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็มีถั่วนะคะ มีใบเตย แล้วก็มีกระเจี๊ยบ มีมะระ มีมะเขือ แล้ว มะเขือพวงค่ะ มะละกอ2ลูกนะคะ แล้วก็มี ถั่วพูด้วย แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ผักชีไปเรื่อย แล้วก็กระเฉดน้ำนะคะ ได้น้ำปลาร้าแล้วก็ซอสหอยน้ำปลา นี่ค่ะรสดีผงนัว แล้วก็ถั่วตัดนี่คือจะเอามาทำน้ำจิ้ม ปลาเผานะคะ มี เส้นแล้วก็มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ดองด้วยอยากกินมากเลยนะคะ อันนี้ข้าวเขาแถมนะคะ คือหมดไปเยอะเขาก็เลยแถมให้ถุงนึงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของแช่แข็งก็มีปลานิล2ตัว ปลาทับทิม1ตัว แล้วก็ปลาตะเพียนนะคะ กุ้งปลาหมึกปลาดุกนะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลาไว้มาทำสุกี้นะคะ อันนี้ก็คือกุ้งนะคะ ปลาหมึก นานๆไปที นี่นะคะ ที่ได้มาก็คือของจำเป็นทั้งนั้นอ้อมีหน่อไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้แช่ใบยะนางนะคะ มะละกอก็อันนี้เป็นร้านแขกนะคะ ที่ไปร้านแขกแล้วก็ร้านฟิลิปปินส์นะคะ ไม่ใช่ร้านไทยนะคะ แต่มีเขามีของไทยขายนะคะ ของมีแบบของลาวๆเลยแหละร้านแขกอะของผักพวกผักพวกอะไรเนี่ยจะสดมากเลยนะคะ แล้วก็ถูกกว่าร้านไทยด้วย อันนี้คือ พูดให้ฟังเลยว่าถูกกว่ากันเยอะนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแค่นี้เลย ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ พัชชี่ด้วยนะคะ พัชชี่แอนโนเมค่ะ สวัสดีค่ะ มันผักเราก็ต้องล้างแบบให้สะอาดนะคะ คือยังไงล่ะ พัดล้างด้วย น้ำราดด้วยน้ำส้มสายชูจ้ะ เอาน้ำส้มสายชูลงไป2ช้อนโต๊ะแล้วก็แช่เขาไว้ 30 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาล้างอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผักเราก็จะได้เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดสารด้วยล้างทำความสะอาดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาแบบสะเด็ดน้ำหรือว่าให้เขาแห้งนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแพ็ค เข้าตู้เย็นนะคะรอให้เขาแห้งรอให้เขาแบบสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ นี่คือวิธีการล้างผักแล้วก็เก็บผักไทยไว้ได้กินนานๆนะคะ วิธีของพัดเองค่ะ สวัสดีค่ะ